<laughs> ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สอง มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ที่เมืองไทยตอนนี้นะฮะ ใกล้ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น แล้วนะครับ พี่อุ๊บวิริยะนะฮะ จากช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนล นะครับ สบายดีกันนะครับ วันนี้นะฮะ ก็เป็นวันที่สองของการขึ้นปีใหม่นะครับ เป็นไงกันครับ ได้ไปเที่ยวที่ไหน ได้ไปทำบุญกันหรือยัง อัปเดตมาด้วยนะครับ เอฟ ซี พี่อุ๊บทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับนะฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะ พี่อุ๊บและดรสุรินทร์เมธานีลูกชายคุณสมบัติเมธานี และน้องยูโร คุณชาไทยถ้ามาทันนะ เห็นบอกว่าจะกลับวันนี้จากอุบลนะมากรุงเทพนะ จะไปเยี่ยมน้องหมาน้องแมวจรจัดนะฮะ ที่บ้านพักน้องหมาสี่ขาลำลูกกาคลองสิบของป้าจุนะครับ มีน้องหมา พันตัว น้องแมวประมาณ สี่ร้อย ตัวก็จะนำอาหารเม็ดนะฮะ พร้อมปัจจัยส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นทุนทรัพย์ของพี่อุ๊บเอง ไปร่วมทำบุญนะครับ ปีที่แล้วก็ไปนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะฮะ ก็จะไปร่วมอีกนะครับ ก็จะนำบุญมาฝาก เอฟ ซี พี่อุ๊บทุกๆท่านด้วยนะครับ เช่นเดิมนะครับ คนเรานะครับต้องทำบุญนะครับ เป็นผู้รับแล้วต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ต่อยอดกัน รับมาแล้วต้องทำบุญนะครับ มันถึงจะสมดุลกัน มันถึงจะอยู่ร่วมโลกกันอย่างได้สันติสุขนะครับ นะฮะ เออ เป็นไงครับ อ่า เห็นบอกว่า งานจริงๆวันพรุ่งนี้นะฮะ จะต้องมีงานที่สมุทรสาคร แต่ขอโน <laughs> ขอ ขอ ขอไม่ไปดีกว่านะครับ งานยกเลิกไปนานแล้วนะครับ ก็ถือว่า อ่า ตรงนี้เอง อ่า ทางเจ้าของคนจัดงานก็มีสปิริตนะครับ เลื่อนงานไปเลย จ่ายมัดจำ จ่ายมัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ กับงานอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ซีซั่นหนึ่งสไตล์ล็อก จริงๆต้องจัดกันที่เทสโก้โลตัสกระทุ่มแบนนะครับ สมุทรสาครนะครับ นะฮะ ก็ต้องยกเลิกไปโดยปริยายนะฮะ ส่วนจะจัดวันไหนอย่างไรนั้นฮะ ทางพี่อุ๊บจะอัปเดตให้ทราบอีกนะครับ นะฮะ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ อัปเดตด้วยนะครับ พี่อุ๊บก็ไม่กล้าไปไหนเท่าไหร่ เพราะว่ายังหวั่นโรคนะฮะ ก็จะกินของร้อน ช้อนเรา ช้อนกลาง ก็ไม่ได้ออกไปกินที่นอกสถานที่ส่วนมากก็ซื้อสำเร็จปรุงนะฮะ แล้วก็มา มา มา มาอุ่นกินที่ที่บ้าน หรือร้าน อ่า หน้าคอนโดนะฮะ ทำเองเลย ร้อนๆเลยฮะ เดี๋ยววันนี้จะมีเมนูอาจจะทำไอ้นี่อยากกินไอ้นี่ครับ ข้าวผัดโบราณใส่หมูคอหมูย่างนะครับ ว่า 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 ว่าจะทำกินนะครับ นะฮะ ใคร ใครอยากกินอะไรนะฮะ ทักทายมาได้เลย ถ้าพี่อุ๊บว่างก็จะทำให้กินนะครับ นะครับ <laughs> งานที่นครพนมวันที่แปดนะฮะเจ้าภาพยังไม่ติดต่อมานะครับว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะครับที่จะต้องไปแจกของนักเรียนนะฮะที่ โรงเรียนบ้านดงน้อยพัฒนานะฮะตำบลพิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมในวันที่แปดตอนเช้านะครับเจ้าภาพยังไม่ติดต่อมาแต่มัดจำเงินมาแล้วเห็นบอกว่าจะจองตั๋วอีกวันสองวันนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรถ้าก็ยังไปเหมือนเดิมนะครับโอ้ยคันคันคันจมูกนะครับ <laughs> นะครับก็เรื่องงานก็มีทั้ง cancel มีทั้งยังไม่ cancel นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถือว่าอ่าเราเป็นคนไทยเราต้อง save ตัวเองเราต้องทำตามกฎกติกาที่ทางบ้านเมืองกำหนดไว้นะครับนะฮะตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่างานทำเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะมันมีตลอดปีอยู่แล้วพี่อุ๊บเป็นคนที่ขยันนะฮะจ้างหมื่นทำแสนจ้างแสนทำล้านนะครับเราอยู่มาสี่สิบปีแล้วเราจะต้องอยู่กันต่อไปเพราะวัดกันวัดการกระทำวัดการทำงานนะฮะการปฏิบัติงานเพราะว่าเรามืออาชีพ professional อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับส่วนสถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์สถาบันสอนเดินแบบบุคลิกภาพการพูดการใช้เสียงและการแสดงพื้นฐานการแสดงก็ต้องเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับด้วย มีโควิดระบาดแถวบางกะปินี้ก็เห็นบอกว่าน่ากลัวเหมือนกันนะฮะก็ เหตุการณ์ปกติเรียบร้อยเมื่อไหร่ทางพี่อุ๊บเองและทีมงานก็จะอัปเดตให้ผู้ปกครองและน้องๆนักเรียนได้ทราบนะฮะว่าจะมาเริ่มเรียนกันวันไหนนะครับส่วนงานวันเกิดสำคัญนะครับจริงๆเกิดวันที่สามกุมภาพันธ์ปีนี้ครบรอบหกสิบเอ็ดปีเต็มของพี่อุ๊บนะครับตอนแรกจะจัดในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ในคอนเซ็ปต์อุ๊บวิริยะ Birthday Red Carpet นะฮะเดินพรมพรมแดงนะฮะที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะฮะทางโดยทางดรสุรินทร์เมธานีนะคณบดีซึ่งเป็นลูกชายคุณสมบัติ เมธานีพระเอกตลอดกาลจะจัดให้อาจจะต้องเลื่อนนะครับอาจจะต้องเท่าที่ที่ที่เบื้องต้นนะฮะอาจจะต้องไปทานข้าว ส่วนตัวกับคุณสมบัติเมธานีคุณแม่กาญจนานะฮะดรสุรินทร์เมธานี น้องชาไทยคุณชาไทยและพี่อุ๊บนะฮะซึ่งถือว่าจะไปรับศีลรับพรเลยถือว่าเป็นพระเอกตลอดกาลและดาราอาวุโสที่มีผลงานการเป็นพระเอกมากที่สุดในโลกถือว่าเป็นสิริมงคลมากนะฮะซึ่งน้อยคนจะมีโอกาสได้รับพรรับโชคได้ไปนั่งทานข้าวกับท่านถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นโชคดีของพี่อุ๊บเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้นะฮะอาจจะไปทานข้าว ส่วนตัวอีกนะครับที่บ้านหมอปลา แล้วก็น้องน้ำฟ้านะครับ แล้วก็จะทำบุญนะฮะทำบุญที่เพชรบุรี แล้วก็ไปหาน้องหมาน้องเสือ น้องอาณเดชน์น้องยาย่าอ่าเป็นวัวนะฮะลูกวัวนะครับนะฮะก็น้องแมวก็มีนะฮะอ่าสีนินนะฮะใช่ไหมอ่าน้องสีเนตรสีนินนะครับ ก็ถือว่าอ่าปีนี้คงไม่ได้จัดอะไรนะฮะเราก็ทำตามกฎกติกาก็อาจจะจัดเล็กๆ ส่วนตัวภายในแล้วก็ร่วมทำบุญกันนะครับนะครับ ส่วนงานที่หลงเหลือประมาณสิบกว่างาน ค่อยมาอัปเดตทีละงานนะครับ ว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันนะครับ ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี พี่อุ๊บทุกๆคนนะที่ยังให้กำลังใจ กันเหนียวแน่นเลยนะฮะอยู่ต่างแดนหรืออยู่ในประเทศไทยกำลังใจนี้ใหญ่หลวงมาก ตอนนี้คนติดตามใกล้จะ หกหมื่น แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนที่ หกหมื่น นะครับ ก็ถือว่าเปิดช่องอุ๊บวิริยะ Channel มา สอง เดือนยอดติดตามสอง หกหมื่น กว่า ถือว่าไม่ธรรมดายอดวิวคนดู เจ็ด ล้านกว่านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกยอดติดตาม ทุกกำลังใจด้วยใจจริงนะครับ ตรงนี้ขอบคุณมากเลย มีอะไรให้พี่อุ๊บรับใช้ได้ เอฟ ซี เมืองนอกถ้ามามาเมืองไทย มีโอกาสได้มาเมืองไทย อยากจะให้พี่อุ๊บพาไปช็อปชิมโชว์ที่ไหน book อ่าจอง book กันล่วงหน้าเลยนะฮะ ถ้าไม่มีอ่าติดงานอะไร ก็จะพาไปทานทุกที่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ วันนี้เป็นยังเป็นวันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์ก็เห็นบอกว่านักเรียนยังหลาย ๆ โรงเรียนยังปิดกันบางที่ของมหาวิทยาลัยก็เรียนกันทางออนไลน์นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะฮะก็ต้องต่อสู้เพื่อผ่านวิกฤตอันนี้ไปให้ได้นะครับนะฮะส่วน งานเอ๊ะงานอะไรวันที่ งานที่อุบลเขมราช สิบหก ใช่ไหมฮะต้องเลื่อนไปแล้วนะครับ ส่วน สิบแปด ที่ชัยภูมิเดี๋ยวรอเจ้าภาพ ยี่สิบสาม ที่โดมอโคราชก็ต้องเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเหมือนกันนะครับ วันเกิดพี่อุ๊บก็เลื่อนไปแต่ยังกินกันภายในนะครับ ส่วนคำอวยพรใครจะมอบอะไรมาก็โอเคยินดีนะครับ ก็ วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวขอจบแค่นี้เดี๋ยวจะไปทำอาหารที่ร้านนางกี้กับตาชาติไม่เจอกัน ห้าหก วันแล้วอาทิตย์นึงแล้วเนี่ยครบรอบอาทิตย์แล้วคิดถึงนางเหมือนกันนะฮะตอนนี้จะไปทำอะไรกินเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่อุ๊บจะมีเมนูอะไรอร่อยอร่อยมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe กับช่องอุ๊บวิริยะ Channel Everywhere everyone is my runway อุ๊บโมเดล Thailand นะครับ เพราะทุกๆที่ฉันคือ runway ฉันสามารถไปที่ทุกที่และไปเดินแบบได้ที่ทุกที่เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย